เอาละครับท่านผู้ชม ก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
วันนี้ผมขออนุญาตมาพร้อมกับข่าวที่ทำให้หัวใจนักรบไทยเราฮึกเหิม แต่ก็อดห่วงไม่ได้ในเวลาเดียวกัน จากที่เมื่อวานเราเพิ่งได้ยินข่าวดีๆ ว่ามีการเจรจากันจนสถานการณ์น่าจะคลี่คลายลงได้บ้าง แต่แล้วมันไม่จบครับท่านผู้ชม มันไม่จบแบบที่คิดไว้เลย เหมือนสุภาษิตที่ว่าไว้ใจทางวางใจคนจะจนใจเอง นี่มันใช้ได้ดีกับสถานการณ์ชายแดนเราจริงๆ ครับพี่น้อง ล่าสุดมีรายงานจากกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งเป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการ ที่ยืนยันว่าไม่ทันข้ามวันหลังจากเจรจา ก็มีการตรวจพบทุ่นระเบิดของเขมรถึง 2 ลูกเต็มๆ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย นี่มันเหมือนกับว่าเรากำลังเล่นเกมซ่อนหา แต่เขาดันเอาระเบิดมาซ่อน มันไม่ใช่แค่ระเบิดธรรมดานะครับท่านผู้ชม มันคือทุ่นระเบิดบริเวณช่องติ๊กบอก ใกล้กับปราสาทตาควาย แถมยังใช้เทคนิคสับขาหลอกด้วยอาวุธหนัก แต่ดันเพิ่มกำลังทหารแถม นี่มันกะจะเล่นสงครามจิตวิทยาหรือไงกันครับเนี่ย แต่บอกเลยว่าทหารไทยเราไม่หลอกง่ายๆหรอกครับ รายงานล่าสุดจากกองร้อยอาวุธเบาที่ 1 แจ้งมาว่า ทหารกัมพูชาได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง TBC อีกแล้วครับท่านผู้ชม ละเมิดทั้งข้อ 1 และข้อ 4 เลยทีเดียว นี่มันหน้าไหว้หลังหลอกชัดๆ เราตรวจพบทุ่นระเบิดไม่ทราบชนิด คาดว่าจะเป็นรุ่น MT80B ซึ่งเป็นระเบิดรุ่นเก่า แต่ก็อันตรายไม่แพ้กันครับท่านผู้ชม พบถึง 2 ลูกบริเวณช่องติ๊กบอก ทางทิศตะวันตกของปราสาทตาควาย และคาดว่าจะมีอีกหนึ่งลูกอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง เพราะเครื่องตรวจจับของเราจับสัญญาณได้ นี่แสดงว่าทหารเราเก่งแค่ไหนครับท่านผู้ชม หูตาไวเป็นสับปะรด และที่สำคัญคือบริเวณที่ตรวจพบระเบิดนั้นห่างจากแนวรั้วลวดหนามของหน่วยเราแค่ 3 เมตรเท่านั้น แล้วเป็นช่องทางที่ด่านกัมพูชามักจะใช้เป็นเส้นทางลาดตระเวนเข้ามายังรั้วลวดหนาม เพื่อสุ่มตรวจการทำงานของเรา นี่มันคิดจะลอบกัดชัดๆ แต่ทหารไทยเราไม่เคยประมาทครับ เราจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์อย่างเข้มข้น ผมคิดว่าเขมรนี่เริ่มฉลาดขึ้นจริงๆ นะครับท่านผู้ชม เพราะเราประท้วงเรื่อง PMN 2 กลายเป็นว่าเอาระเบิดลักษณะเก่าอย่าง MT80B มาวาง ระเบิดรุ่นนี้มันเก่ามากครับท่านผู้ชม เครื่องตรวจจับมันก็เลยตรวจพบได้ เพราะมันเป็นเหล็ก แต่ PMN 2 เนี่ยตรวจพบไม่ได้เพราะเป็นพลาสติก โอ้โห นี่มันแกมโกงชัดๆ แต่ถึงแม้จะเป็นระเบิดเก่าก็อันตรายถึงชีวิตได้นะครับท่านผู้ชม ผมเชื่อเหลือเกินว่าเขมรเป็นคนเอามาวางครับ เพราะในพื้นที่นั้นเราไม่ได้เดิน แต่พอเขมรเดินเท่านั้นแหละ ปุ๊บปั๊บ เจอระเบิดทันที นี่มันเหมือนกับว่าเขากะจะวางยาเราชัดๆ ครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ชม เราเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติการตอบโต้อย่างเต็มที่ เพราะเรามีคำกล่าวของท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่กล่าวไว้ว่า อย่าให้มีคนที่เจ็ด ถ้าเกิดมีคนที่เจ็ดในพื้นที่ชายแดน เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขมรเป็นคนวางระเบิดครับ เขาไม่สามารถปฏิเสธได้หรอกครับ ฝ่ายเราตรวจการและสำรวจพื้นที่เป็นอย่างดีว่า แนวทางเขมรในพื้นที่นั้นตั้งอยู่ตรงไหน ผู้บังคับหน่วยชื่ออะไร และสถานที่ที่มาวาง PMN นั้นเป็นใคร เพราะฉะนั้นยื่นคำขาดไปเลยครับ ถ้าเกิดมีคนที่ 7 เรามีชอบธรรมที่ยิงกระสุนปืนใหญ่ไปที่พิกัดฐานเขมรที่อยู่ได้ โอ้โห นี่มันคำประกาศสิทธิ์ชัดๆ ฟังแล้วสะท้านไปถึงทรวงเลยครับท่านผู้ชม บริเวณนั้นเองก็เศร้าใจนะครับ เพราะหลายคนเหยียบกับระเบิดแล้วต้องสูญเสียอวัยวะไปทั้งชีวิต ท่านพลเอกมนัสจึงบอกให้เขมรเลิกทำแบบนี้เถอะครับ อย่าทำเลย ถ้าจะรบกันก็ประกาศมาตรงๆเลย ไม่ใช่มาลอบกัดมาปล่อยระเบิดแสวงเครื่องแบบนี้ มันไม่ดีเลย โอ้โห นี่มันลูกผู้ชายตัวจริงครับท่านผู้ชม ถ้าจะรบก็ต้องสู้กันซึ่งซึ่งหน้า
นี่คือคำที่เราส่งกลับไปจากท่านพลเอกมนัส จันดีเสนาธิการทหารบก ท่านยื่นคำขาดไปแล้วนะครับ ถ้ามีรอบที่ 7 เนี่ยเรามีความชอบธรรมสูงเลย แล้วเราก็เกือบเจอแล้วนะครับ มีการตรวจพบระเบิด แต่ยังดีที่เขมรนำระเบิดรุ่นเก่ามาวาง ไม่ใช่ PMN 2 เราก็เลยตรวจพบได้ ถ้าเกิดเป็น PMN 2 เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ 7 มาแน่นอน เรายังระแวงอยู่แบบนี้แหละครับท่านผู้ชม ขณะที่มีการประชุม JBC บ้าอาวุธหนักถอนกู้ระเบิด เขมรก็ยังมีหน้ามาวางระเบิดอยู่อีก ล่าสุดทางเขมรมีการลงคลิปบอกว่าขุดพบจรวด RPG 2 ของไทยเราครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมันโป๊ะแตก เพราะ RPG 2 นั้นเราไม่มีใช้ครับท่านผู้ชม แต่เขมรมีใช้ เราปลดประจำการไปนานแล้วครับ ปัจจุบันฐานของเราใช้ RPG 7 แทน RPG 2 เนี่ยไม่มีแล้วเขมรโป๊ะแตกอีกรอบแล้วครับ บวกกับชาวบ้านในบริเวณด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์บอกว่ายังไม่เห็นด้วยกับข้อตกลง TBC ให้ถอนอาวุธหนักและเปิดด่าน ซึ่งก็มีการระบุออกมาเหมือนกันครับ ว่าเรายังไม่ได้ปราสาทตาควายคืนเลย จะรีบยอมเขมรไปไหน และการเปิดด่านส่งสินค้าก็เหมือนกับให้เขมรมีแรงมาสู้กับเรา ทั้งที่ตอนนี้เขมรก็แบนสินค้าไทยเราเหมือนกัน แล้วกลับมาทำร้ายประเทศไทยอีก โอ้โห นี่มันความรู้สึกของคนไทยที่แท้จริง นี่ก็เป็นเสียงย้อนแย้งออกมาจากชาวบ้านชายแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ครับ พวกเขายังไม่ไว้ใจเขมรนะครับ ไว้ใจไม่ได้เลยทั้งทหารทั้งชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ ไม่มีใครไว้ใจเขมรได้เลยอย่างที่บอกแหละครับ ประชุมกันเสร็จเมื่อวานยังไม่ถึงวันเลยครับ ยังไม่ทันข้ามวันก็เจอระเบิด 2 ลูกเลย บริเวณช่องติ๊กหมกเกรกับปราสาทตาควายด้วย นี่มันบทเรียนราคาแพงครับท่านผู้ชม และยังมีอีกรายงานหนึ่งครับเกี่ยวกับกองทัพของเขมรที่บอกว่าจะไม่ยอมถอนทหารนั้น ตอนนี้เขายืนยันออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าจะถอนอาวุธหนัก อันนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้ ซึ่งกว่าจะมีเล่ห์เหลี่ยมเท่าไหร่นั้น ทหารกัมพูชาตอนนี้ยังอยู่ที่ชายแดนไม่ต่ำกว่า 5,000 คนนะครับ พร้อมชายแดนไว้ตลอด ไม่นับรวมกับทหารบ้านด่านส่วนอื่นอีก เพจของคุณฮุนเซนก็ยังมีการแชร์เพลงและภาพปราสาทตาเมือนธมบอกว่ายังเป็นของเขมรอยู่ ผมคิดว่าคุณฮุนเซนคงอยากได้ปราสาทตาเมือนธมให้ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดปล่อยไปว่าเสียตาเมือนธมไปแล้วเนี่ยชาวบ้านลุกฮือแน่นอน พร้อมกับมีการปล่อยภาพจรวด BM21 ที่กำลังยิงรัวใส่เรา คือมันเริ่มมีปล่อยภาพออกมาแบบนี้ทั้งที่มีการเจรจากันแล้วนะ แต่เขมรเองก็เหมือนอยากจะเปิดด่านนะครับ ก็เลยขอให้ญี่ปุ่นมาเป็นทางลงในการเจรจา โดยจะเริ่มที่ด่านจันทบุรีกับตราด ซึ่งก็อนุโลมให้แค่รถขนส่งสินค้าเท่านั้นนะครับ ไม่ให้บุคคลข้ามแดน เขมรห้ามข้ามแดนมาเด็ดขาด นี่เป็นฝั่งของกัมพูชาแถลงเองเลยนะครับว่าญี่ปุ่นขอร้องไทยกัมพูชาเปิดด่าน แต่ผมคิดว่ากัมพูชาน่าจะไปขอร้องญี่ปุ่นมากกว่านะครับ ซึ่งจากการกล่าวอ้างของเขมรก็บอกว่าเปิดด่านให้ส่งออกสินค้าและนำเข้าที่จำเป็น แต่ไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นสินค้าประเภทใด แล้วก็มีรายงานออกมาว่าเป็นชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์อุปกรณ์สื่อสารต่างๆ สินค้าจำเป็นที่ญี่ปุ่นลงทุนในไทยเรา แล้วก็ส่งออกไปที่เขมร แถมมีการกดดันให้เราว่าไม่เช่นนั้นจะย้ายโรงงานผลิต อันนี้ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นพูดเองหรือเปล่าครับ แต่เป็นเขมรที่อ้างออกมา ขณะเท่นั้นเองครับพยายามทวงถามเราว่าจะตั้งคณะผู้สังเกตการอาเซียนเพื่อมาทำหน้าที่ตรวจสอบการหยุดยิงและกดอาวุธหนัก แต่ว่าฝ่ายเราเนี่ยพอใช้ EIOT ครับผู้สังเกตการชั่วคราวที่มีอยู่แล้ว และกลไกทวิภาคี RBC ABC ซึ่งการแบ่งชั้นในเขมรเนี่ยก็แบ่งเป็น 3 โซน เป็นโซนกองทัพภาคที่ 1 โซนกองทัพภาคที่ 2 แล้วก็โซนของนาวิกโยธิน ดูในโซนที่ไม่มีการปะทะเนี่ยจะเปิดด่านขนส่งก่อน ห้ามคนข้ามเด็ดขาด ก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่าคุณฮุนเซนไม่มาแซะไทย 5 วัน ส่วนการเจรจาเนี่ยยอมทุกข้อเสนอของไทยในเวที JBC แต่ถามว่ายอมแล้วทำตามไหมอันนี้ผมยังไม่เชื่อว่าจะทำตามครับ สันดานเขมรไปรับมันเยอะจริงๆนะ ไม่รู้สิ คือเราถ้าเกิดไปปะทะกับสมมติเราไปปะทะกับชาติอื่นอย่างสิงคโปร์อย่างนี้มันพัฒนาแล้วเนี่ยอาจจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ อาจจะคุยกันรู้เรื่องไปเลย แต่กับเขมรมันไม่จบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไปสับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วมาอยู่กับพี่ขอคุยแบบนี้ไปอีกแบบหนึ่งอย่างที่เราเห็นกันเลย แต่ว่าล่าสุดเนี่ยจีนก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับ มวยปล้ำนักใช่ไหม แล้วทีนี้ก็เลยบังคับเขมรครับ ซื้อเครื่องบินรบ 10 ลำ ซึ่งเป็นเครื่องบินพาณิชย์นะครับ ก็เป็นกังวลนะว่าการซื้อรอบนี้เนี่ยใช้งบเยอะกว่ากองทัพตีกลับ กลายเป็นว่าติดหนี้สินไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอย่างแน่นอน แล้วก็หนีไปไหนไม่ได้พอดี เห็นว่าเอ้ยฮุนเซนจะไปเข้าหาธรรมะเกินไปใช่ไหม ก็เอาหนี้เพิ่มไปอีกครับ ก็คือบังคับให้ซื้อเลยนะครับ เครื่องบินรบ 1,300 คูณ 2 ไปไหนก็เป็น 20,000 ล้านครับ ซึ่งมันเยอะกว่างบกองทัพเนี่ยที่มีไปแค่ 800 ถึง 800 ล้าน งานนี้ฮุนเซนตายยังเขียนหมดตัวแน่นอนครับ และจะไปอเมริกาไม่ได้เพราะว่าติดหนี้สินเยอะเกินไป นี่แหละที่ผมคิดว่าฮุนเซนยังจะเปิดด่าน แต่ก็ไม่รู้ว่ามีเล่ห์เหลี่ยมอะไรข้างในหรือเปล่า เพราะยังมีการแชร์โพสต์เรื่องของปราสาทตะเมือนธม เรื่องของพื้นที่ต่างๆ ที่เขมรเคยครอบครอง สุดท้ายเนี่ยเราไล่ตกหน้าผากกันหมด แต่เขาเองก็ยังไม่ยอมรับอยู่ที่ว่าจะลงยังไง ต้องรอกันนะฮะว่ามันจะลงยังไง หรือว่าจะมาตีกับเราเหมือนเดิม เพื่อที่จะยึดตะเมือนธม ติดตามอัปเดตความคืบหน้า แต่ตอนนี้ถามว่ามันจบลงมาให้กับกรรมการยังไม่จบนะครับ อย่างที่เสนาธิการทหารบกถ้าเกิดมีคนที่ 7 เนี่ย เรายังไงก็ไม่ยอม ซึ่งก็ต้องรออัปเดตกันอย่างต่อเนื่องแบบใกล้ชิดครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรา
เมื่อสักครู่เราได้ฟังข่าวเรื่องระเบิดที่เขมรมาวางอย่างหน้าตาเฉยไปแล้ว คราวนี้มาฟังคำประกาศสิทธิ์ของท่านเสนาธิการทหารบกพลเอกมนัส จันดี ที่บอกเลยว่าเด็ดขาดไม่ยอมไม่ประนีประนอม ท่านพลเอกมนัสครับ หลังจากที่ได้ไปเยี่ยมกำลังพลที่เหยียบกับระเบิดมาแล้ว ท่านถึงกับออกปากว่ารู้สึกเศร้าใจมากครับท่านผู้ชม ลองนึกภาพดูสิครับ กำลังพลของเราที่ไปปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ตั้งแต่มีการปะทะกันมาไม่ว่าจะเป็นช่วงปะทะหรือหลังปะทะ มีกำลังพลของเราต้องเหยียบกับระเบิดไปแล้วถึง 6 คน 6 ชีวิตที่ต้องมาเผชิญกับความสูญเสีย ทั้งชีวิตและอวัยวะ มันเป็นความสูญเสียที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยจริงๆครับท่านผู้ชม นี่มันเหมือนกับการเอาความตายมาหยอกล้อชัดๆ และด้วยความรู้สึกอันหนักอึ้งนี่เอง ท่านพลเอกมนัสจึงได้ยื่นคำขาดออกมาอย่างชัดเจนครับ ท่านประกาศก้องว่าจะต้องไม่มีคนที่ 7 โอ้โห คำนี้มันฟังแล้วขลังจริงๆครับท่านผู้ชม มันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่มันคือการประกาศเจตนารมณ์อันแน่วแน่ของกองทัพไทย ถ้าเกิดมีคนที่ 7 ขึ้นมาอีก ในพื้นที่ชายแดนที่เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเขมรเป็นคนวางระเบิดไว้ เขาจะปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะทหารไทยเรานี่แหละครับ หูตาเป็นสับปะรด ข้อมูลแน่นปึก ฝ่ายเรามีการตรวจการและสำรวจพื้นที่เป็นอย่างดีครับท่านผู้ชม เราทราบหมดว่าแนวทางของเขมรในพื้นที่นั้นตั้งอยู่ตรงไหน ผู้บังคับหน่วยของเขาชื่ออะไร และที่สำคัญคือใครเป็นคนเอา PMN มาวาง เราทราบหมดครับท่านผู้ชม ไม่ใช่แค่เดา เรามีข้อมูลหลักฐานพร้อมสรรพ นี่แหละครับคือความลับไม่มีในโลก โดยเฉพาะกับทหารไทยเรา เพราะฉะนั้นคำขาดของท่านพลเอกมนัสจึงหนักแน่นและทรงพลังมากครับ ถ้าเกิดมีคนที่ 7 เรามีความชอบธรรมที่จะยิงกระสุนปืนใหญ่ไปที่พิกัดฐานของเขมรที่อยู่ได้ทันที โอ้โห นี่มันคือการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ไม่ใช่แค่การขู่ แต่เป็นการประกาศจุดยืนว่า ถ้าคุณมาทำร้ายเรา เราก็พร้อมที่จะตอบโต้กลับอย่างสาสม เหมือนสุภาษิตที่ว่า ทีใครทีมันนี่แหละครับ พื้นที่ชายแดนตรงนั้นเองก็น่าเศร้าใจนะครับ เพราะหลายคนต้องเหยียบกับระเบิดแล้วต้องสูญเสียอวัยวะไปทั้งชีวิต ท่านพลเอกมนัสจึงได้เรียกร้องไปยังเขมรครับว่า ให้เลิกทำแบบนี้เถอะครับ อย่าทำเลย ถ้าจะรบกันเนี่ยก็ประกาศมาตรงๆเลย ไม่ใช่มาลอบกัด มาปล่อยระเบิดแสวงเครื่องแบบนี้ มันไม่ดีเลย นี่มันคือการพูดในฐานะลูกผู้ชายชาตินักรบ ที่ต้องการความยุติธรรมครับ ถ้าอยากจะสู้ก็มาสู้กันอย่างเปิดเผย ไม่ใช่มาทำลับๆล่อๆแบบนี้ ก็กล้าหน่อยสิครับ ลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก นี่คือคำที่เราส่งกลับไปจากท่านพลเอกมนัส จันดี เสนาธิการทหารบกครับ ท่านยื่นคำขาดไปแล้วนะครับ ถ้ามีรอบที่ 7 เนี่ยเรามีความชอบธรรมสูงเลยที่จะจัดการขั้นเด็ดขาด และก็เกือบไปแล้วนะครับท่านผู้ชม มีการตรวจพบระเบิดเมื่อเร็วๆนี้ แต่ยังดีที่เขมรนำระเบิดรุ่นเก่ามาวาง ไม่ใช่ PMN 2 เราก็เลยตรวจพบได้ ถ้าเกิดเป็น PMN 2 เนี่ย ผมเชื่อว่าคนที่ 7 มาแน่นอน นี่แหละครับคือโชคดีในความโชคร้ายของเรา เรายังคงต้องระแวงอยู่แบบนี้แหละครับท่านผู้ชม แม้จะมีการประชุม JBC เพื่อลดอาวุธหนักและกู้ระเบิดแล้วก็ตาม เขมรก็ยังมีหน้ามาวางระเบิดอยู่อีก ล่าสุดทางเขมรมีการลงคลิปอ้างว่าขุดพบจรวด RPG 2 ของไทยเราครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมันโป๊ะแตก โป๊ะจนหน้าแหก เพราะอะไรนะครับ เพราะ RPG 2 นั้นเราไม่มีใช้ครับท่านผู้ชม เราปลดประจำการไปนานแล้ว แต่เขมรนั่นแหละครับที่มีใช้ ปัจจุบันทหารไทยเราใช้ RPG 7 แทน RPG 2 เนี่ยไม่มีแล้ว เขมรโป๊ะแตกอีกรอบแล้วครับ นี่มันเหมือนกับการสร้างเรื่องโกหก แล้วก็โกหกซ้ำชัดๆ แต่ทหารไทยเรานี่แหละครับ จับโกหกได้หมด บวกกับเสียงของชาวบ้านในบอดี้ด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ที่บอกว่ายังไม่เห็นด้วยกับข้อตกลง TBC ที่จะถอนอาวุธหนักและเปิดด่าน พวกเขากล่าวว่า เรายังไม่ได้ปราสาทตาควายคืนเลย จะรีบยอมเขมรไปไหน และการเปิดด่านส่งสินค้าก็เหมือนกับเป็นการเสริมเขี้ยวเล็บให้เขมรมีแรงมาสู้กับเรา ทั้งที่ตอนนี้เขมรก็แบนสินค้าไทยเราเหมือนกัน แล้วยังกลับมาทำร้ายประเทศไทยอีก โอ้โห นี่มันคนเนรคุณชัดๆ นี่ก็เป็นเสียงสะท้อนจากชาวบ้านชายแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ครับ พวกเขายังไม่ไว้ใจเขมรเลย ไว้ใจไม่ได้จริงๆ ทั้งทหารไทยทั้งชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ ไม่มีใครไว้ใจเขมรได้เลย อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้แหละครับ ประชุมกันเสร็จเมื่อวาน ยังไม่ถึงวันเลยครับ ยังไม่ทันข้ามวันก็เจอระเบิด 2 ลูกเลย บริเวณช่องติ๊กบอกใกล้กับปราสาทตาควายด้วย นี่มันคือความจริงที่เจ็บป่วยครับท่านผู้ชม
คราวนี้มาดูเรื่องราวเกมการเมืองระหว่างประเทศที่กำลังเล่นกันอย่างดุเดือด ไม่แพ้สถานการณ์ชายแดนเลยครับ จากข้อมูลที่ได้รับมามีรายงานอีกครับว่ากองทัพของเขมรที่บอกว่าจะไม่ยอมถอนทหารเนี่ย ตอนนี้เขายืนยันออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าจะถอนอาวุธหนัก อันนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้ นี่มันเหมือนกับการพูดไปอย่างทำไปอย่างชัดๆ เราจะเชื่อถือได้ยังไงกันครับท่านผู้ชม เพราะทหารกัมพูชาตอนนี้ยังอยู่ที่ชายแดนไม่ต่ำกว่า 5,000 คน พร้อมรบอยู่ที่ชายแดนของเราตลอดเวลา ไม่นับรวมกับทหารบ้านด่านส่วนอื่นอีก นี่มันเหมือนกับว่าเตรียมพร้อมรบตลอด 24 ชั่วโมงเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกครับ เพจของคุณฮุนเซนก็ยังมีการแชร์เพลงและภาพปราสาทตาเมือนธม บอกว่ายังเป็นของเขมรอยู่ ผมคิดว่าคุณฮุนเซนคงอยากได้ปราสาทตาเมือนธมให้ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดปล่อยไปว่าเสียตาเมือนธมไปแล้วเนี่ย ชาวบ้านลุกฮือแน่นอน นี่มันคือศักดิ์ศรีของชาติที่เขาอ้างอยู่ พร้อมกับมีการปล่อยภาพจรวด BM-21 ที่กำลังยิงรัวใส่ไทยเรา
คือมันเริ่มมีปล่อยภาพออกมาแบบนี้ ทั้งที่มีการเจรจากันแล้วนะ นี่มันคือการปั่นกระแสชัดๆ แต่เขมรเองก็เหมือนอยากจะเปิดด่านนะครับ ก็เลยขอให้ญี่ปุ่นมาเป็นทางลงในการเจรจา โดยจะเริ่มที่ด่านจันทบุรีกับตราด ซึ่งก็อนุโลมให้แค่รถขนส่งสินค้าเท่านั้นนะครับ ไม่ให้บุคคลข้ามแดน เขมรห้ามข้ามแดนมาเด็ดขาด โอ้โห นี่มันเหมือนกับการขอทางรอดชัดๆ แต่ก็ยังไม่ยอมให้ขนข้ามไปมา นี่มันสองมาตรฐานชัดๆ และที่น่าสนใจคือ เป็นฝั่งของกัมพูชาที่แถลงเองเลยนะครับว่า ญี่ปุ่นขอร้องไทยกัมพูชาเปิดด่าน แต่ผมคิดว่ากัมพูชาน่าจะไปขอร้องญี่ปุ่นมากกว่านะครับ นี่มันเหมือนกับการโยนความรับผิดชอบให้คนอื่น ซึ่งจากการกล่าวอ้างของเขมรก็บอกว่าเปิดด่านให้ส่งออกสินค้าและนำเข้าที่จำเป็น แต่ไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นสินค้าประเภทใด แล้วก็มีรายงานออกมาเป็นชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ อุปกรณ์สื่อสารต่างๆ สินค้าจำเป็น ที่ญี่ปุ่นลงทุนในไทยเรา แล้วก็ส่งออกไปเขมร แถมยังมีการกดดันให้เราว่าไม่เช่นนั้นจะย้ายโรงงานผลิต อันนี้ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นพูดเองหรือเปล่าครับ แต่เป็นเขมรที่อ้างออกมา นี่มันคือการบีบชัดๆ ขณะนี้เท่านั้นเองครับ เขมรพยายามทวงถามเราว่าให้จัดตั้งคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน เพื่อมาทำหน้าที่ตรวจสอบการหยุดยิงและลดอาวุธหนัก แต่ว่าฝ่ายเราเนี่ยก็ใช้ IOT ครับ ผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวที่มีอยู่แล้ว และกลไกทวิภาคี RBC ABC ซึ่งการแบ่งชั้นในเขมรเนี่ยก็แบ่งเป็น 3 โซน เป็นโซนกองทัพภาคที่ 1 โซนกองทัพภาคที่ 2 แล้วก็โซนของนาวิกาโยธินดู ในโซนที่ไม่มีการปะทะเนี่ยจะเปิดด่านขนส่งก่อน ห้ามคนข้ามเด็ดขาด ก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่าคุณฮุนเซนไม่มาแซะไทยมา 5 วันแล้ว ส่วนการเจรจาเนี่ยก็ยอมทุกข้อเสนอของไทยในเวที JBC แต่ถามว่ายอมแล้วจะทำตามไหม อันนี้ผมยังไม่เชื่อว่าจะทำตามครับ สันดานเขมรไปรับมันเยอะจริงๆ นะ ไม่รู้สิ คือเราถ้าเกิดไปปะทะกับ สมมุติเราไปปะทะกับชาติอื่นอย่างสิงคโปร์อย่างเงี้ยที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยอาจจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ อาจจะคุยกันรู้เรื่องไปเลย แต่กับเขมรมันไม่จบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปสับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วมาอยู่กับพี่ขอคุยแบบนี้ไปอีกแบบหนึ่ง อย่างที่เราเห็นกันเลย นี่มันคือความไม่แน่นอนที่เราต้องเผชิญ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยจีนก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับ มวยปล้ำใช่ไหม และทีนี้ก็เลยบังคับเขมรครับ ซื้อเครื่องบินรบ 10 ลำที่เป็นเครื่องบินพาณิชย์นะครับ โอ้โห นี่มันคือการผูกมัดชัดๆ และการซื้อรอบนี้เนี่ยใช้งบเยอะกว่างบกองทัพที่ตีกลับไปอีก กลายเป็นว่าติดหนี้สินไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอย่างแน่นอน แล้วก็หนีไปไหนไม่ได้พอดี เห็นว่าเฮ้ยฮุนเซนจะไปเข้าหาธรรมะเกินไปใช่ไหม ก็เอาหนี้เพิ่มไปอีก ก็คือบังคับให้ซื้อเลยนะครับ เครื่องบินรบ 1,300 ล้านคูณ 2 ไปไหนก็เป็น 20,000 ล้านครับ ซึ่งมันเยอะกว่างบกองทัพเนี่ยที่มีไปแค่ 80 ล้าน งานนี้ฮุนเซนตายอย่างเขียดหมดตัวแน่นอนครับ แล้วจะไปอเมริกาไม่ได้เพราะว่าติดหนี้สินเยอะเกินไป นี่แหละที่ผมคิดว่าฮุนเซนยังจะเปิดด่าน แต่ก็ไม่รู้ว่ามีเล่ห์เหลี่ยมอะไรข้างในหรือเปล่า เพราะยังมีการแชร์โพสต์เรื่องของปราสาทตาเมือนธม เรื่องของพื้นที่ต่างๆ ที่เขมรเคยครอบครอง สุดท้ายเนี่ยเราไล่ตกหน้าผากกันหมด แต่เขาเองก็ยังไม่ยอมรับ อยู่ที่ว่าจะลงยังไง ต้องรอกันนะครับว่าเรื่องนี้มันจะลงเอยยังไง หรือว่าจะมาตีกับเราเหมือนเดิมเพื่อที่จะยึดตาเมือนธม เราต้องติดตามอัปเดตความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดครับ เพราะเรื่องนี้ยังอีกยาวไกล แต่ตอนนี้ถามว่ามันจบลงมาให้กับกรรมการ ยังไม่จบนะครับ อย่างที่เสนาธิการทหารบกได้ประกาศไว้ ถ้าเกิดมีคนที่ 7 เนี่ยเรายังไงก็ไม่ยอม ซึ่งก็ต้องรออัปเดตกันอย่างต่อเนื่องแบบใกล้ชิดครับ ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้าง กับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรา ขอให้ทุกท่านโปรดติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ เพราะเรื่องนี้ยังอีกยาวไกล